สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ ชาวราศีกุมทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปทำนายนะคะ ดวงในส่วนของเดือนเมษายนนะคะ ว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินนะคะ เพิ่งมองว่าคุณมีโอกาสได้เงินทองจากการที่ว่าคุณสะสม คุณเริ่มต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้คุณก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตที่คุณทำนะคะ หรือแม้แต่คุณไปเริ่มต้นทำอะไรลงทุน เปิดกิจการ หรือว่าไปลงทุนในส่วนของการ ฝากเงินก็ได้กินดอกเบี้ยอย่างนั้นก็ได้ค่ะ หรือทำอะไรก็ตามเพิ่งมองว่ามันจะค่อยๆได้เงินได้ทองนะคะ เห็นเปล่าต้นไม้เป็นเงินเป็นทอง <laughs> นะคะ แต่ทีเนี้ยกว่าจะได้เนาะก็ไม่ใช่ง่ายๆ เพราะว่าเห็นไหมเขามี จอบใช่ไหมคะมีจอบในการขุดดิน เพราะฉะนั้นคือกว่าที่จะปลูกมาเป็นต้นไม้ต้นเงินต้นทองได้เขาใช้เวลาแล้วก็ใช้ความอดทนความพยายามนะคะ ค่ะ ทีนี้ในเรื่องของการงานมองว่าการงานของคุณนะคะ มาจากในเรื่องของว่าการเดินทางการไปติดต่อสื่อสารต่างๆ แต่ทีเนี้ยคุณจะต้อง เขาเรียกว่าใช้คนให้ถูกกับงาน หรืออีกกรณีนึงคือเลือกคนให้ถูกกับงานได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะเพิ่งเห็นนี่สปริงตัวนี้นอนไม่ยอมเดิน อีกตัวหนึ่งพร้อมเดิน หรืออีกกรณีหนึ่งจะเป็นในส่วนของว่าคุณพร้อมที่จะก้าวเดินไปทำงาน หรือก้าวที่จะออกไปสู่โลกภายนอกได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือหมายถึงว่างานของคุณเป็นงานที่ต้องใช้ความกระตือรือร้น การติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นนะคะได้ด้วยเช่นกัน สำหรับความรัก นะคะเพิ่งมองว่าตอนนี้ ท่านที่มีคู่อยู่แล้วเนาะเพิ่งมองว่าค่อนข้างจะนิ่งนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะหยุดอยากจะจบด้วยซ้ำเพิ่งมองว่าให้ใจเย็นๆก่อนนะคะ แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจนอนเยอะๆ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคะ เท่านั้นเองสำหรับท่านที่ยังไม่มีนะคะ เพิ่งมองว่าก็อย่าเพิ่งไปหา รอให้พ้นในส่วนของเดือนเมษายนก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มันก็เหมือนว่า คุณก็พร้อมที่จะมีความสุขเนาะกับรอบด้านกับอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ สำหรับไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่าโอ้คุณเป็นคนลุยสู้ ไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาก็ตามค่ะ คุณพร้อมที่จะแบบว่า เผชิญปัญหาอุปสรรคอะค่ะเขาเรียกว่าคุณมีไม้ตายอะคุณมีฝีมือนะคะ ก็ใช้สิ่งเหล่านี้แหละในการจัดการในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ในการที่จะดำเนินชีวิตต่อๆไปค่ะ ค่ะ ยังไงเพิ่งก็ฝากในส่วนของ YouTube นะคะ ดูดวงผึ้งน้อย แล้วก็ในส่วนของเพจดูดวงผึ้งน้อยด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชาวราศีกุม ขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะ ในเดือนเมษายน ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ